โตเกียวรีเวนเจอร์จดหมายจากบาจิ EP ที่ 12 ตอนนี้ครับพวกแก๊งโตมันนี่คือดีใจชัยโยโหหิ้วกันยกใหญ่ครับที่หน่วยที่ 1 ของพวกเขานั้นสามารถเอาชนะแก๊งโยซึยะไคดันได้ทางที่แก๊งโยซึยะไคดันจำนวนคนนี่คือเยอะกว่าอย่างมากมายนะทางด้านริวเซก็มีการหันไปมองโคจิโร่แล้วก็บอกว่าเอาล่ะเราเนี่ยจะมาเปลี่ยนแปลงด้วยกันเถิดทั้งแกแล้วก็ทั้งฉันเลยแล้วหลังจากนั้นริวเซเนี่ยก็ก้มหัวลงเพื่อทำการขอโทษในสิ่งที่เขาสร้างความเสียหายไว้ให้กับหน่วยที่ 1 นั่นเองการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ในภายหลังถูกเรียกต่อมาว่าสงคราม 7-7 ส่วนทางด้านจิฟุยุครับหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปจิฟุยุนี่ก็เดินเตะเตะอยู่คนเดียวครับผมจิฟุยุก็จะมีท่าทีสำนึกผิดกับการกระทำของตัวเองเล็กน้อยถึงปานกลางครับเพราะเขาคิดว่าถึงแม้ว่าในศึกนี้เนี่ยจะชนะได้แต่ตัวจิฟุยุเองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีความสามัคคีกับทีมตัวเองสักเท่าไหร่และถึงแม้ว่าจิฟุยุจะยืนหยัดในการต่อสู้จนถึงที่สุดแต่จิฟุยุนั้นก็ไม่สามารถปกป้องคุณบาจิได้อะนะก็เรียกว่าเดินเหม่อไปสำนึกผิดไปนะครับและแล้วครับผมในระหว่างที่เขาเดินอยู่เนี่ยเขาก็ได้เดินมาพบเจอกับริวเซโดยบังเอิญครับจิฟุยุก็ทักทายนะครับว่าเอ้าแกเนี่ยมาโรงเรียนแล้วหรืองั้นเหรอแกเนี่ยไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมแล้วริวเซก็ตอบกลับว่าไม่เป็นไรครับผมขอบใจจิฟุยุนะแล้วริวเซก็เดินจากไปครับจิฟุยุก็สังเกตเห็นครับว่าเฮ้ยไอริวเซเนี่ยวันนี้มันดูท่าทีแปลกๆนะถ้าเป็นริวเซคนเดิมเนี่ยมันจะไม่ตอบแบบง่ายๆอย่างนี้ไม่ใช่เหรอมันจะต้องแบบว่ามีการตอบแบบเยียวนกวนประสาทมากกว่านี้ไม่ใช่หรือไงนะตอนนี้เพื่อนๆจิฟุยุเล่าให้กับจิฟุยุฟังว่าโคจิโร่หลังจากพ่ายแพ้ให้กับแก๊งโตมันเนี่ยเจ้าโคจิโร่เองก็หมดความน่าเกรงขามและเจ้าโคจิโร่นั้นก็ถูกพวกขาใหญ่ของแก๊งโยซึยะแย่งอำนาจไปแล้วก็ถูกทำร้ายจนปางตายอีกด้วยตอนนี้แก๊งโยซึยะที่ไร้ผู้นำเนี่ยแทบจะอยู่ในสภาพล่มสลายไปแล้วล่ะนับว่าเป็นจุดจบของแก๊งที่ปกครองด้วยความกลัวยังไงล่ะตอนนี้ริวเซมาพูดคุยกับบาจิที่บนดาดฟ้าครับเจ้าริวเซก็ขอโทษบาจิอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับอธิบายครับว่าทั้งหน่วยที่ 1 และก็โคจิโร่เนี่ยทั้งคู่เป็นเพื่อนของริวเซที่ไม่สามารถเอาอะไรมาแลกได้เลยถ้าทำได้นะตัวริวเซเองเนี่ยก็อยากจะหลีกเลี่ยงให้ทั้งคู่เนี่ยไม่ต้องมาปะทะกันนะตั้งแต่มีเรื่องแก๊งคิลเลอร์บีเกิดขึ้นริวเซเองก็คิดมาตลอดว่าถ้าเป็นบาจิเนี่ยบาจิจะทำยังไงแต่ระหว่างนั้นเองครับโคจิโร่ก็เรียกให้ริวเซไปหาตัวริวเซตอนนั้นคิดว่าถ้าเขากลับไปแก๊งโยซึยะเนี่ยจะสามารถยุติเรื่องทั้งหมดได้แต่ทั้งจิฟุยุและบาจิเนี่ยก็มาช่วยริวเซเอาไว้จนกระทั่งเหตุการณ์เลยเถิดไปในทิศทางที่ริวเซไม่ต้องการตอนนั้นริวเซเลือกที่จะถอนตัวเองออกจากโตมันแล้วก็เลือกเดินในเส้นทางที่ผิดไปพร้อมกับโคจิโร่เพราะริวเซคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวริวเซเนี่ยต้องชดใช้ให้กับโคจิโร่นะบาจิเองก็เข้าใจในความรู้สึกของริวเซนะครับพร้อมกับบอกครับว่าไอการที่ริวเซบอกว่าตัวเองเป็น spy เนี่ยมันเป็นคำโกหกไร้สาระของริวเซตั้งแต่แรกนะแต่ริวเซก็บอกครับว่าการที่เขาบอกว่าตัวเองเป็นคนทรยศเนี่ยถึงจะพูดอย่างนั้นออกไปแล้วก็ตามทีครับแต่เจ้าจิฟุยุเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นในตัวริวเซ นะถ้าไม่มีจิฟุยุแล้วก็ตัวริวเซเนี่ยคงสูญเสียสิ่งสำคัญที่ยิ่งกว่าชีวิตไปทั้งหมดแล้วล่ะจิฟุยุเนี่ยช่วยริวเซเอาไว้หมดทุกอย่างเลยริวเซนี่คือซาบซึ้งมากครับถึงกับร้องไห้หลั่งน้ำตาออกมาเลยทีเดียวเชียวนะบาจิก็มายืนเคียงข้างริวเซครับแล้วก็บอกว่าเจ้าจิฟุยุนั้นเนี่ยเท่มากๆเลยใช่ไหมล่ะแล้วจิฟุยุที่แอบฟังอยู่เนี่ยครับเจ้านี่ก็ไปเผลอหลับอีตอนไหนก็ไม่รู้ครับพอตื่นขึ้นมาครับผมเจ้านี่เนี่ยถูกทำหน้าตาแปลกๆถูกทำทรงผมแปลกๆไปซะแล้วนะซึ่งก็นั่นแหละครับผมเป็นฝีมือของริวเซนั่นเองนะเหตุการณ์ผ่านพ้นไปมาจนถึงช่วงปิดเทอมฤดูร้อนครับในวันอังคารที่3สิงหาคมปี 2004 หน่วยที่1นั้นก็มาที่งานเทศกาลมุซาชิครับตอนนี้บาจิก็มีการเที่ยวในงานยิงปืนอะไรแบบนี้ครับซึ่งในดอกสุดท้ายเนี่ยถ้ายิงโดนก็จะได้รางวัลครับแต่บาจิเนี่ยจะให้เจ้าจิฟุยุยิงปืนครับแต่ปรากฏว่าเจ้าจิฟุยุคือยิงโคตรกากครับผม ทำเอาเนี่ยอดได้ของรางวัลเลยทีเดียวเชียวนะเจ้าจิฟุยุก็เลยโดนริวเซแซวโดนริวเซถากถางครับจนกระทั่งสองคนเนี่ยเริ่มมีปากมีเสียงกันครับและแล้วเจ้าริวเซก็เลยบอกครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาตัดสินเรื่องความกล้ากันดีกว่าพวกเขานั้นเดินมายังที่อุโมงค์แล้วก็บอกว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นแหล่งขึ้นชื่อเรื่องผีดุของโตเกียวเลยใครๆก็เรียกที่นี่ว่าอุโมงค์เนโกดะนั่นเองได้ยินว่าที่นี่เนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุดินถล่มเมื่อ10 ปีก่อนแล้วก็ล่ำลือกันว่ามีวิญญาณของคนที่โดนดินถล่มทับตายโผล่มาด้วยนะเราจะเดินเข้าอุโมงค์นี้เนี่ยใครที่ไปถึงตรงข้ามของอุโมงค์นี้แล้วก็ถ่ายรูปกลับมาได้ก่อนถือว่าเป็นคนชนะซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นอุโมงค์ที่โคตรของโคตรจะน่ากลัวครับแต่เจ้าจิฟุยุรับคำท้าครับเพราะเขาเนี่ยอยากจะกอบกู้ชื่อเสียงที่เขายิงเป้าพลาดนะแล้วเจ้าจิฟุยุนั้นก็เดินเข้าไปในอุโมงค์ครับจูเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงครับแต่ทางด้านริวเซเนี่ยก็แอบกระซิบบอกกับจูครับว่าเอาหน้าไม่ต้องห่วงหรอกผีเผลอเนี่ยมันมีจริงกันซะที่ไหนเล่าไอ้เรื่องอุบัติเหตุไอ้เรื่องผีดุเนี่ยฉันโกหกเว้ยที่นี่เนี่ยมันเป็นแค่อุโมงค์ธรรมดาธรรมดาแค่นั้นแหละฉันเนี่ยแค่อยากจะเล่นสนุกกับเจ้าจิฟุยุแค่นั้นเองและแล้วครับจิฟุยุเดินเข้าไปในอุโมงค์ส่วนทางด้านริวเซก็เดินตามหลังมาติดๆครับแต่คือจิฟุยุเนี่ยทำเป็นใจกล้าทำเป็นปากกล้าครับแต่ปรากฏว่าเจ้านี่นี่คือหวาดกลัวกันพอสมควรครับหน้านี่ซิดเลยครับผม <laughs> ในระหว่างที่จิฟุยุเดินเดินอยู่เนี่ยเจ้าริวเซครับผมก็แกล้งทำเป็นเสียงผีหลอกครับแล้วเจ้านี่เนี่ยก็ขำสนุกคิกคักคิกคักอยู่คนเดียวนะและตอนนี้เจ้าจิฟุยุเนี่ยพยายามจะเอาคืนริวเซครับแล้วเจ้าจิฟุยุนั้นก็แกล้งทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยโดนผีเข้าสิงแล้วก็หันไปทำหน้าประหลาดประหลาดใส่ริวเซครับทำเอาริวเซเนี่ยมีท่าทีหวาดกลัวขึ้นมาเหมือนกันนะส่วนที่ด้านนอกอุโมงค์ครับทางด้านบาจิก็แกล้งจูครับผมแกล้งทำเป็นผีครับทำเอาจูเนี่ยตกใจแล้วก็ตกลงไปด้านล่างครับบาจิช่วยจูขึ้นมาในจังหวะที่ทั้งจิฟุยุและริวเซออกมาจากอุโมงค์พอดีเนี่ยภาพที่เห็นเลยคือมันกลายเป็นว่าบาจิก็อยู่ในสภาพที่น่ากลัวจูเองเนี่ยก็มีการฟกช้ำหลังจากที่ตกลงไปด้านล่างนะ ทำเอาเจ้าริวเซและจิฟุยุเนี่ยเกิดกลัวขึ้นมาจริงๆครับผมทำเอาทั้งจิฟุยุและริวเซเนี่ยวิ่งหนีเพ่นกันป่าราบเลยทีเดียวเชียวครับก็กลายเป็นว่าการท้าทายความกล้ากันในครั้งนี้ครับก็น่าจะทำให้2คนนี้เนี่ยมีความสนิทสนมกันขึ้นมามากกว่าเดิมไม่มากก็น้อยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ